ああ、笑って君と夢を見たいから。記憶が灰になっても未来へつながら悲しみにとらわれ動けなく。
ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับอยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะนะครับประจำวันที่ 15 นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าวันที่ 17 เนี่ยนะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็สำหรับวันที่ 17 นะครับก็จะมีclan event มานะครับซึ่งเป็นของเจ้ามูราคาโมนั่นเองเนาะนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรมาบ้างนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง <laughs> ท่านผู้ชมคือ อยากจะบอกว่าคลิปเนี้ยคือลิ้นผมจะรวนนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกครับอย่างแรกก็คือเป็นระยะเวลากิจกรรมนะครับก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับก็ วันที่ 17 นะครับเดือนกุมภานะครับเวลา 10 โมงนะครับจนถึงวันที่ 27 นะครับเดือนกุมภาพันธ์เนาะตอนเวลา 02:59 น.นะครับตามเวลาประเทศไทยของเรานะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนก็อยู่ถึงวันที่ 2 มีนาคมนะครับตอน 02:59 น.นะครับตามเวลาไทยของเราเช่นกันนะครับก็ วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับก็วิธีการหาตั๋วก็ไปกวาดล้างนะครับหมวดเก็บหินโซมานะครับกวาดล้างไปก็เหมือนเดิมนะครับก็บอสที่เราจะเจอก็คือชินโกนะครับที่ถูก reverse แล้วนะฮะก็ เนื้อเรื่องนะครับก็สามารถไปดูที่ได้ที่ในอนิเมะนะครับ ก็ <laughs> คือผมสงสัยมากเลยนะท่านผู้ชมคือทำไมมันต้องเป็นแขนด้วยวะนะ <laughs> นะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ์ด R R นะครับหรือว่าการ์ด Triple R นะครับประจำอีเวนต์นั่นเองนะครับ skill นะครับ skill นะครับเอาตัวทับ ride ก่อนนะครับ skill ของตัวทับ ride นะครับก็เมื่อ unit ตัวนี้นะครับถูกทับ ride นะทำการ counter blast 1ใบนะครับ vanguard ของเราจะได้รับ power เพิ่มขึ้น 10,000 นะครับจนจบ turn นะครับ call การ์ดนะครับที่มีชื่อเดียวกับ vanguard ของเรานะครับจากนอก deck นะครับ ลงมา2ใบนะครับลงสู่ช่อง rear guard นะครับ unit เหล่านั้นจะได้รับ skill เพิ่มเติมนะครับก็คือเมื่อจบ turn นะครับนำ unit เหล่านั้นนะครับขึ้นมือของเรานะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ทับ ride นะครับแล้วก็มีอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อ unit ตัวนี้นะครับถูก boost นะครับ unit ตัวนี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นอีก 3,000 นะครับจนจบ turn นะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวทับ ride นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นพระเอกนะครับประจำ clan ประจำอีเวนต์ของการนี้นะครับก็คือจะเป็น คือผมจำชื่อไม่ได้หรอกนะท่านผู้ชมครับก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะนะครับอ่ะสกิล Limit Break นะครับก็ทำการ counter blast 2ใบนะครับเลือกล็อกการ์ดของเรา2ใบนะครับเลือกการ์ดของมันเองนะครับของเรา3ใบเนาะนะครับ unit เหล่านั้นจะได้รับ power เพิ่มขึ้น 10,000 นะครับจนจบ turn นะครับและสามารถโจมตีจากแถวหลังได้ด้วยนะครับก็เมื่ออีกสกิลหนึ่งก็คือเมื่อ unit นี้นะครับลงสู่สนามนะครับทำการ counter blast 1ใบนะครับ call การ์ดของมันเองนะครับจากนอก deck ของเรานะครับ1ใบนะครับลงสู่ช่อง rear guard นะครับเมื่อจบ turn นะครับนำ unit นั้นขึ้นมือเรานะครับก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าสกิลมันเป็นยังไงนะ หรือว่า วิดีโอสกิลนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์เนาะก็ให้ท่านผู้ชมเลือกดูเอาเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นของแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับของแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็น มีตัวละครชินโกนะครับแล้วก็แถม sleeve ด้วยนะครับก็ใช้ 3,000 เหรียญนะครับแล้วก็ของตกแต่งเอ่ยนะครับอะไรเอ่ยนะครับแล้วก็บวกกับมีซองการ์ดนะครับให้แลกเปลี่ยนด้วยนะฮะก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับ clan event นะครับก็มีแค่นี้แหละนะครับท่านผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับของที่เหลือก็อาจจะเป็นการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงประมาณวันที่ 16 นะครับเพราะว่ามันอัปเดตวันที่ 17 ถูกไหมนะครับ หรือว่าลงวันนี้เลยดี น่าจะไม่ทันแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมจะลงวันที่ 16 ให้ก็แล้วกันเนาะนะครับก็ใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับ clan event นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตอบคำถามให้นะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะนะครับของเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า ปิดดิ